ครับ
ครับ
Black White เลยสิครับ
อะไรนะฮะ
ชุด
ชุด
ก็ตามธีมครับ ตามธีมมามางานเขาก็ต้องเข้าทีมงานเขาหน่อย
ตามธีมครับ
ก็ดีใจดีใจที่เราทั้งสองคนรวมถึงตรงๆด้วยได้เป็นได้เป็นตัวแทนหมู่บ้านเป็นตัวแทนของ
เออตัวแทนหมู่บ้าน <chuckles>
ของทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกๆคนจากละครเรื่องคุณชายเข้า
ครับ
มามาร่วมงานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเก้า เนาะก็เราละครเราเข้าชิงหลายรางวัลก็รู้สึก
หลายรางวัลเลย
ดีใจดีใจแทนทีมงานทุกๆคนเหมือนกัน
คาดหวังจะปาดไปสักกี่รางวัลครับเข้าชิงแบบเยอะเลยปีนี้
ก็ไม่รู้ว่าได้กี่รางวัลเหมือนกันครับ
คุณชาย
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน
เออ
จริงๆทุกรางวัลมีมีหวังมีหวัง <chuckles> แอบหวังแอบหวังครับ
เออ ลุ้นแค่ไหนครับน้องแจม
โอ้ลุ้นมาก จริงๆจริงๆอ่ะตัว
มากแค่ไหนมากแค่ไหน
มันเป็นปีแรกของผมด้วย
เออ
ครับ
เป็นปีแรกที่เล่นกับพี่ฟิล์มมากับพี่ตรงเนี่ยก็โอ้โหมันคือจุดเริ่มต้นอ่ะเราก็อยากได้อะไรติดไม้ติดมือไปให้ทีมงานเราด้วยเหมือนกันเนี่ยจะได้แบบรู้สึกแบบว่าแค่รู้ว่าเข้าเข้าชิงก็หายเหนื่อยแล้วอะถ้าได้รางวัลไปก็คงหายเหนื่อยมากกว่านี้อีกอะ
แต่อย่างพี่ฟิล์มนี่คือตั้งแต่ตอนซีเอ่อละคร on เนอะมีแต่คนบอกว่าต้องต้องได้แล้วล่ะ
โอ้สาธุครับก็ก็เราเราตั้งใจทำงานของเราให้เต็มที่
ครับ
ผมผมคิดว่ามันก็พอแล้วแหละ เพราะว่าผมเชื่อว่าศิลปินท่านอื่น ๆ ที่เข้าชิงในรางวัลต่าง ๆ อ่ะก็ก็ตั้งใจไม่แพ้กับผม ผมว่าก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของการตัดสินแล้วกันได้ไม่ได้ก็เราทำเต็มที่แล้ว
อืม
แต่เวลาคนแบบว่า
อืม
cheer up เราเยอะอะไรเงี้ยเรายิ่งแบบลุ้นอะไรไหมคะ
ถามว่าอยากได้ไหมผมเชื่อว่าทุกคนก็อยากได้แหละ แต่ว่าได้ไม่ได้ก็ ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบผิดหวังอะไรแบบนั้นนะเพราะว่าผมเชื่อเสมอว่าทุกคนก็ตั้งใจไม่ต่างกับเรา
แจมมาครับเราแบบเออคาดหวังกับงานมากี่ปีอะไรเงี้ยกับการรางวัลที่มันการันตีความสำเร็จเราตรงนี้เรายังไงบ้างอ่ะ
อะไรนะครับ
การทำงานที่มันการันตีความ
เออ
โอเค
สำเร็จเรามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวแปลให้เป็น
การันตีความ เราไงบ้างครับ
โอ้
ล่ามให้
ก็จริงๆมันมันเป็นก้าวใหญ่ๆเลยอะในระยะเวลาที่มันไม่นานนะครับมันก็เลยรู้สึกว่ามันมันภูมิใจนะภูมิใจในในตัวในตัวเองด้วยในตัวทุกๆคนที่ทำงานกับเราด้วยอะคือมันผ่านอะไรมาเยอะจริงๆภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนเนี้ยครับแล้วก็ตั้งแต่ย้อนกลับไปตอนเราถ่ายถ่ายทำอย่างเงี้ยทุกคนไม่เคยพูดถึงรางวัลหรืออะไรแต่ขอให้ผลงานมันออกไปสู่สู่คนดูแล้วมันแล้วมันดีมากที่สุดแค่นั้นเองอะครับ ตรงเนี้ยเราไม่เคยคิดเลยแต่พอเราได้เข้าชิงหลายๆรางวัลอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นความภูมิใจหนึ่งในชีวิตของของพวกเราเหมือนกันเนี่ยครับก็ดีใจเลยดีใจมาก
งานคู่เนาะของเรา
ครับ
ครับผม
มีไหมเออทีม
อะไรนะฮะ
ผลงานคู่คู่กัน
อ๋อ ก็จริงๆ เราเปิดตัวไปแล้วครับ เดี๋ยวมีซีรีส์กัน น่าจะได้ดูในปีนี้แน่นอน
ครับ
ถ่ายทำอะไรไป
อ่ายังพูดตรงๆว่ายังไม่ได้เริ่มถ่ายทำแต่ว่าถ่ายทำปีนี้แล้วก็ออนปีนี้อย่างแน่นอนนะครับ
อืม
แล้วก็ยังมีผลงานอื่นๆอีกแฟนมีตที่ต่างประเทศอีก
ครับ
ก็ยังไงก็ฝากแฟนๆติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
โอ้ ครับผม
จะไปประเทศไหนอะไรยังไงบ้างครับแฟนมีต่างประเทศ
ก็ตอนนี้ก็มีในละแวกเอเชียนี่ก่อนครับ
<laughs> พูดกว้างๆไว้พูดกว้างๆไว้
เตรียม วางไว้
จริงๆก็อยากไปหมดทุกประเทศเลยครับ
เนาะ
อยากไปทุกที่ครับ
อยากไปหมดเลย
เตรียมตัวความพร้อม
ที่ไหนตอนที่ไหนต้อนรับก็ไปหมด
ครับ <chuckles>
อ่ะอ่ะแล้วบอกว่าด้วยความที่เราไปต่างประเทศเนาะเราจะต้องมีแบบว่าฝึกภาษาอะไรยังไงเป็นพิเศษบ้างไหม
ยังไงบ้างไหม
อ๋อเราจ้างล่ามครับ
เออครับตรงๆนะตรงๆง่าย
มีบ้างมีบ้างเราก็เรียกว่าแบบพวกคำพื้นฐานอะไรเงี้ยเราก็ต้องก็ควรรู้
ๆมีบ้างครับมีบ้าง อืม อย่างเช่นแบบสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ ใช่ครับ
เช่นญี่ปุ่นอ่ะฟิล์ม เตรียมไว้อะไรยังไงสมมติไปต่างประเทศญี่ปุ่นนะ อ่ะช็อต
อาริกาโตโกเซมัส <laughs> คำที่ไหนที่ผมรู้จัก
เออ
ありがとうございます
โออิชิอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถ้าเกาหลีล่ะลูก แก
อันยองอาเซโย
อ๋อก็เตรียมไปนี้ทักทายเนาะ
안녕하세 요
พร้อมไม่เบาพร้อมไม่เบา
ครับ
ถ้าจีนอ่ะภาษาจีน
<laughs> นี่เอา
อ่ะเรียกว่าทัวร์เอเชียแน่นอนนะจุดนี้
ครับ
ครับผม
ฝากไหม
ฝากเลยฝากเลยครับ
ฝากให้ทุกคนเชียร์เราวันนี้ค่ะ
ก็ฝากแฟนๆทุกๆคนแล้วกันนะครับช่วยลุ้นเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในทุกๆรางวัลก็พวกเราทำเต็มที่แล้วยังไงก็
ครับ
ส่งกำลังใจมาก็พอครับ
ครับ
ครับแจมครับฝากครับ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ ที่เดินทางร่วมกับพวกเรามาผมพูดตลอดทุกๆงานเลยจริงๆจนวันนี้ได้เข้าชิงหลายรางวัลเลยก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงภูมิใจเหมือนกับพวกผมนี่แหละครับไม่ว่าคำตัดสินจะออกมาเป็นยังไงสุดท้ายแล้วความภูมิใจเนี้ยมันก็ยังมากที่สุดสำหรับพวกเราอยู่ดี ครับ
เอ๊ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ